ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ เงินที่เก็บสะสมมาสมัยทำทัวร์ค่ะ ประมาณ 5 ปีเต็ม อันนี้คือบางส่วนนะคะ จริงๆแล้วมีมากกว่านี้ แต่ว่าแบงค์ใหญ่ๆเนี่ยแลกไปหมดแล้วแลกกินแลกใช้ไปหมดแล้ว อันนี้คือเก็บไว้บางส่วน เก็บไว้เป็นที่ระลึก แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปต่างประเทศ เราเกิดไปสนามบินไปต่อเครื่องที่ไหนอย่างน้อยเราก็มีแบงค์ดอลที่จะซื้อน้ำกินซื้อขนมปังกินได้ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ อันนี้คือบางส่วนนะคะ จะบอกว่าทุกคนว่าอาชีพไกด์เนี่ย มันก็ดีอย่างไร อาชีพไกด์เนี่ยมีความสุขยังไงกับการที่ดูแล take care ลูกค้า ท้ายที่สุดแล้วลูกค้าเขาก็ให้ทิปเป็นสินน้ำใจให้เรา จริงๆแล้วอ่ะทิปอ่ะ ลูกค้าเขาจะให้แบงค์ดอลแบงค์เงินไทยอะไรแล้วแต่เราก็รับหมด มากน้อยเรารับหมด ถึงว่าวันนั้นเราทำดีสุดๆ ลูกค้าไม่ให้ทิปเราสักบาทหนึ่งเราก็ต้อง ภูมิใจ เพราะว่าเรามีค่าแรงอยู่แล้วค่ะ อาชีพไกด์ไม่ต้องกลัวค่ะ ค่าแรงนี่คือว่าดี ในระดับหนึ่งค่ะ อย่างน้อย บริษัทแต่ละบริษัทเขาก็จะให้ค่าแรงไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะให้ ต่ำๆก็อยู่ที่ 1,200 ถึง 2,000 ถึง 2,000 กว่าแล้วแต่นะคะว่าเป็นไกด์ภาษาอะไร ถ้าเป็นไกด์ภาษาที่3อย่างเงี้ย สเปน เยอรมัน ฝรั่งเศสเนี่ยก็อาจจะได้ค่าแรงสูงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าขั้นต่ำอย่างน้อยก็มีที่ 1,500 ค่ะ ต่อวันค่ะ แล้วก็ทิปตั้งหากค่ะ แต่ว่าไกด์ฟรีแลนซ์ ได้เงินเฉพาะมีงาน ไม่มีงานไม่มีเงินค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าทุกคนที่ไกด์รุ่นเก่าๆที่เขาทำมา 20-30 ปีเขาก็อยู่ได้นะคะ เขาก็มีงานกันตลอดนะคะ บ้านเราประเทศไทยนี่คือทัวร์ never die ค่ะ มีตลอด ยกเว้นที่โควิดที่ผ่านมาโอเคว่ามันเป็นกันทั่วโลก โรคระบาดก็ไม่มีงานกัน แต่ว่าท้ายสุดแล้วคิดว่าปีหน้า เศรษฐกิจไทยหรือว่าการท่องเที่ยวน่าจะกลับมาบูมเหมือนเดิมค่ะ นะคะพี่เพชรคิดว่าน่าจะกลับมาบูมเหมือนเดิม ยังไงแล้วเพื่อนๆน้องๆ ใครที่ตั้งใจอยากจะเรียนมัคคุเทศก์นะคะมัคคุเทศก์ทั่วไปนะคะ เพื่อจะเป็นอาชีพประจำหรือเป็นงานอดิเรกก็ได้นะคะ ถ้ามีงานประจำก็มาทำเสาร์อาทิตย์ได้นะคะ มันก็เป็นอาชีพที่ดีอาชีพหนึ่งค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ค่ะว่าเนี่ยคือเงินทิปค่ะ เงินทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เก็บสะสมไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปต่างประเทศแล้ว เราจะกลับไปแคนาดาแล้วเราก็ต้องเอาเงินนี้มาใช้อยู่ดีแหละ เดี๋ยวเราก็ต้องให้เนี่ยทิป เดี๋ยวหลานชายมารับ มารับ ไปส่งที่สนามบิน เดี๋ยวหลานสาวใครมาก็ต้องเอาเงินเนี้ย ไปให้ต่อค่ะเป็นสินน้ำใจเพราะบางคนเขาไม่ชอบเงินไทยเขาชอบเงินดอลค่ะเขาก็ไปเก็บสะสมต่อก็เหมือนเราค่ะชอบเก็บสะสมค่ะแต่ท้ายสุดแล้วก็ ต้องใช้ค่ะต้องใช้ค่ะแลกไปหมดแล้วแลกไปเยอะแล้วอันนี้เหลือแค่บางส่วนค่ะประมาณสักน่าจะ300เหรียญน่าจะ300เหรียญค่ะแค่จะบอกเพื่อนๆนะคะวันนี้ว่าเนี่ยคือความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไกด์ ต้องได้ทิปค่ะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ต้องได้ค่ะเพราะเราทำงานเต็มที่ค่ะเราทำด้วยใจค่ะจริงๆทิปนี่ก็ไม่หวังค่ะแต่ว่า ไกด์ทุกคนส่วนใหญ่ก็ไม่หวังนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็อยากได้ค่ะพอทำงานจบแล้วก็อยากได้มากน้อยนิดหน่อย100 200ก็อยากได้ค่ะเป็นเหมือนมีพลังค่ะ ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้มาบอกแค่นี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่คือเงินน้ำพักน้ำแรงค่ะนี่คือเงินทิปนะคะทิปที่ได้จากการทำทัวร์ ประมาณ5ปีเต็มค่ะจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าแลกใช้ไปบ้างแล้วค่ะอันนี้คือเก็บไว้เป็นบางส่วนค่ะเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ไม่ได้เอามาโชว์นะคะจะบอกเพื่อนๆว่า เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งค่ะของคนทำงานทัวร์ค่ะคนเป็นไกด์ค่ะเวลาได้ทิปจะมากจะน้อยนี่คือก็ถือว่าเป็นมีความสุขแล้วค่ะเพราะเราทำงานเต็มที่ค่ะถ้าลูกค้าจะให้ทิปเราร้อยครึ่งร้อยเราก็ถือว่าเรามีความสุขแล้วเราประทับใจแล้วเขาประทับใจเราแล้วเราก็ happy แล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน สรุปก็ไม่มีอะไรค่ะวันนี้จะบอกให้ฟังว่าอันนี้คือเงินที่เก็บไว้หลายปีแล้ว หลายปีแล้วก็คงจะได้ออกมาใช้มั่งค่ะเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศนะคะเราเดินทางไปต่างประเทศเราก็ไปทรานสิตที่สนามบินไหนเราก็ยังเอาเงินดอลมาซื้อน้ำกินมาซื้อขนมปังกินได้ค่ะ ค่ะ บอกเพื่อนๆว่าถ้าท่านใด สนใจอยากเรียนมัคคุเทศก์นะคะก็เริ่มที่จะ research ที่จะค้นหาเรียนได้เลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวโรคระบาดสงบแล้วการท่องเที่ยวของประเทศไทยก็น่าจะกลับมาบูมเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ความสุขค่ะเนี่ยเอาเงินมานั่งนับค่ะ เอาเงินมานั่งนับน่าจะประมาณ300เหรียญอันนี้เก็บไว้ได้ แบงค์ใหญ่ๆ100เหรียญ50เหรียญแลกกินแลกใช้ไปหมดแล้วอันนี้เหลือแต่แบงค์เล็กๆ20 10ดอล5ดอล ใบละดอลประมาณนะค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะแค่จะมาบอกว่า น้ำพักน้ำแรงจากการเป็นมัคคุเทศก์ค่ะก็จะได้ทิปประมาณอย่างนี้ค่ะทั้งเงินไทยเงินนอกเราเป็นไกด์รับหมดค่ะเพราะว่าเงินนอกก็มาแลกเป็นเงินไทยได้ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้าะ